วันนี้หวานจะพาทุกคนไปเที่ยวมารีนาไม่ไกลจากบ้านเราค่ะทุกคนขับรถไปแค่ยี่สิบนาทีเด็กๆบอกว่าอยากขี่เรือแล้วก็ตกปลาพอดีเพื่อนคุณพ่อเขามีบ้านพักตากอากาศอยู่ตรงนี้แล้วนานๆทีเขาถึงจะมาเขาก็เลยให้เรายืมบ้านตรงนี้ค่ะพาเด็กๆไปขี่เรือเขามีเรือไว้ด้วย หมู่บ้านแห่งนี้เขาจะเรียกว่ามารีนาค่ะทุกคนก็จะเป็นท่าเรือถ้าบ้านหลังไหนใหญ่หน่อยมีตังหน่อยก็จะซื้อเรือลำใหญ่ไว้แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยอยู่ที่นี่กันค่ะเขาจะมาพักช่วงวันหยุดยาวหรือว่าช่วงที่เขา holiday ก็จะมีถนนเข้าไปส่วนหลังบ้านก็จะเป็นท่าเรือเลยค่ะทุกคนพอเด็กๆลงเรือกันหมดแล้วคุณแม่ก็จะไปตลาดค่ะจะไปซื้อกุ้งหอยปูปลาสดๆมาทำอาหารกันช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยค่ะสังเกตว่าไปไหนมาไหนรถก็จะติดปกติแล้วเรามาที่นี่กันแค่ยี่สิบนาทีเองค่ะจากบ้านมาทุกคนดูกุ้งหอยปูปลาสดๆวันนี้หวานจะซื้อทูน่าไปทำสลัดตักต้าทูน่ากันค่ะได้ตับปลามาทอดกระเทียมกับใบพาสลีย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูเมนูกันค่ะทุกคนปูขนมปังค่ะไข่จุกๆเลยค่ะทุกคนตัวอย่างใหญ่นึ่งไว้ให้แล้วเรียบร้อยพอแม่กลับมาจากตลาดมาทำอาหารรอทุกคนทุกคนก็กลับมากันพอดีค่ะ หวานไม่ค่อยชอบลงเรือเท่าไหร่ค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นคนเมาเรือถ้าลงเรือไปกับเขาล่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเห็นชายหาดแล้วก็เห็นบ้านพักวิวก็ยิ่งจะสวยกว่านี้อีกค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเด็กๆไปตกปลาได้ปลาอะไรมาบ้างตอนนี้กำลังหัดผูกเชือกเรืออยู่นี่ค่ะน้องจูเลอร์ได้ปลาหมึกมาอย่างตัวอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนปลาหมึกอันนี้มันเหนียวมากเลยนะคะกินอย่างนี้เลยไม่ได้จะต้องเอามาแช่แข็งไว้ก่อนแช่ฟิตไว้ก่อนเป็นสองสามวันถึงจะเอามาต้มได้มันถึงจะนิ่มค่ะทุกคนแล้วเอามาทำสลัดกันแล้วก็ได้ปลาดอรัสมากันสองตัวค่ะปลาตัวเหมือนคล้ายๆปลากระพงส่วนสามตัวนั้นหวานซื้อมาเองกันค่ะทุกคนก็จะเอามาโรยเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกหอมหัวใหญ่เอาเข้าไปอบเตาสองร้อยองศาเป็นเวลายี่สิบนาทีค่ะทุกคนก็จะได้ออกมาอย่างนี้เลยมะเขือเทศจะทำให้ปลามีน้ำมากขึ้นไม่แห้งส่วนอันนี้ก็เป็นตับปลาล็อตที่เราซื้อมากันค่ะปลาล็อตหัวมันจะเป็นโตๆที่หวานเอามาทำแกงพะแนงค่ะทุกคนเนื้อมันจะเหนียวมากเลยตับมันเราจะเอามาทอดใส่เนยกับน้ำมันพืชผสมกันแล้วก็โรยเกลือกับพริกไทยใส่ใบพาสลีย์แล้วก็กระเทียมค่ะทุกคนจะเข้ากันได้ดีมากเลยส่วนเด็กๆก็จะมีพิซซ่าด้วยค่ะหวานซื้อสำเร็จมาแล้วแค่เอามาอบ ส่วนนี้ก็จะเป็นตักต้าปลาทูน่าทุกคนซื้อมาสดๆแดงๆเลยข้างในจะมีต้นหอมผักชีหอมแดงแล้วก็หวานก็จะหั่นมะม่วงกับอะโวคาโดเป็นลูกเต๋าค่ะส่วนน้ำซอสหวานก็จะผสมซีอิ๊วขาวน้ำมันมะกอกพริกไทยแล้วก็ซอสพริกศรีราชาค่ะทุกคนคนเข้ากันให้ได้ดีถึงจะเทลงไปแล้วก็คลุกเคล้าอย่างนี้เลยเป็นสลัดตักต้าปลาทูน่าอย่างอร่อยเลยค่ะปลาก็สดๆแล้วเราก็จะได้ความหวานจากมะม่วงความเปรี้ยวจากมะนาวเขียวด้วยค่ะทุกคนความมันจากอะโวคาโดเข้ากันได้ดีมากเลยทุกคนไปลองทำกันดูนะคะส่วนเพื่อนที่มาด้วยก็จะเป็นครอบครัวน้องอิลิยศค่ะทุกคนที่ไปเที่ยวเมืองไทยกับเรา บ้านเขาอยู่ที่เบลเยียมแต่เขามาซื้อบ้านพักตากอากาศไว้ที่ทางภาคใต้แถวบ้านเราเวลาปิดเทอมหรือว่าเวลาหยุดทีเขาก็จะลงมาเที่ยวกันค่ะแล้วเราก็จะได้เจอกันเสร็จจากออเดิร์ฟก็จะมามีสเต็กเนื้อแกะแล้วก็สเต็กเนื้อลูกวัวค่ะกับมันเล็กๆเอาไปทอดอาหารเยอะแยะที่เห็นนี่กินกันแปดคนกับเด็กๆค่ะแต่เด็กๆกินพิซซ่าเสร็จแล้วก็ไปตกปลาต่อค่ะทุกคนตอนนี้น้องตะวันชอบตกปลามากๆเลยแทบทุกวันจะต้องชวนไปตกปลาไม่ว่าทะเลหรือว่าตรงคลองแถวบ้านเราเมื่อคืนก็ตกกันยันตีสามค่ะทุกคนไม่หลับไม่นอนเสร็จจากทานอาหารแล้วก็ไปพักผ่อนช่วงบ่ายกันนิดหน่อยตกเย็นเราก็เข้าไปในเมืองเมืองนี้ชื่อว่าโกดูรัวค่ะทุกคนจะเป็นเมืองท่องเที่ยวมีท่าเรือมีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะมากมายช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะหน่อยเราก็ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวกันค่ะวันนี้เย็นนี้เราจะไปฝากท้องที่ร้านอาหารกันค่ะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพของเราเขามาอุดหนุนเราเราก็ไปอุดหนุนเขาที่จริงเราก็รู้จักกันหลายร้านมากเลยที่เมืองนี้แต่ก็ค่อยๆทยอยไปอุดหนุนแต่ละร้านเอาพอดีน้องตะวันไปเจอแชมป์มวยไทยค่ะเขาดู ติ๊กต็อก แล้วเขาจำได้แม่น่ะไม่รู้หรอกไม่รู้กระทั่งเขาชื่ออะไรพอดีเขาเห็นเราคุยภาษาไทยเขาก็เลยมาแวะทักทายค่ะน้องตะวันก็เลยขอถ่ายรูปกับเขาอาหารที่สั่งก็มาเสิร์ฟพอดีค่ะก็เป็นอาหารทะเลกันอีกแล้ววันนี้เสร็จจากนี้ก็จะไปต่อด้วยปลาย่างกันค่ะทุกคนแถวบ้านเราหากินได้ง่ายมากเลยทุกคนกุ้งหอยปูปลาสดๆเพราะว่าเราอยู่ติดกับทะเลวันนี้ก็ไม่ลืมที่จะพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยค่ะคุณแม่ส่วนของน้องจูเลอร์ก็เป็นสลัดมะเขือเทศกับชีสบูราต้าค่ะเขาชอบมากเลยชีสบูราต้า เด็กๆก็ happy กันสุดๆค่ะวันนี้พ่อกับแม่มีเวลาดูแลแค่อาทิตย์ละสองวันนอกจากนั้นเราก็ทำงานกันแป๊บๆสิ้นเดือนนี้เขาก็จะเปิดเทอมกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อเครื่องเขียนอะไรเตรียมให้เด็กๆเปิดเทอมกันอีกแล้วทุกคนดูปูขนมปังตัวนี้ตัวอย่างใหญ่เลยค่ะเนื้อไข่ก็จุๆตัวนี้น่าจะตกเป็นกิโลได้ค่ะใหญ่กว่ามือหวานอีกข้างในนี่ไข่มันเรายังกินไม่หมดเลยค่ะถ้ากินเยอะไม่ได้มันเอียนหวานก็จะกินแต่ไข่กับก้ามมันเพราะว่าเนื้อมันมันแกะยากค่ะมันเป็นปูที่แบบแข็งมากมันไม่นิ่มเหมือนปูม้าบ้านเราส่วนปลาย่างที่เราสั่งมาเขาก็จะมาแกะให้เหลือแต่เนื้ออย่างนี้เลยค่ะเสิร์ฟใส่จานให้เราอย่างดีปลาอันนี้จะคล้ายๆปลาลิ้นหมาค่ะทุกคนเนื้อก็จะเป็นบางๆอย่างนี้แต่ย่างออกมาได้อร่อยมากแล้วเขาก็จะทำน้ำซอสใส่เนยหน่อยนึงมาราด เป็นไงคะทุกคนฝรั่งเศสทางตอนใต้แถวบ้านเราน่าเที่ยวไหมเอ่ยแล้วแถวนี้ก็จะติดทะเลหลายเมืองมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินกุ้งหอยปูปลาหรือว่าผักไทยก็เยอะค่ะทุกคนเพราะว่าทางภาคใต้ของบ้านเราอากาศมันจะไม่หนาวมาก สี่ห้า ปีถึงจะมีหิมะลงมาตกครั้งหนึ่งแล้วก็คนมีตังเขาก็จะชอบมาซื้อบ้านพักตากอากาศทางใต้บ้านเรานี่แหละค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Dis bonjour, monsieur.